ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับครัวมะม่วงอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะครับ อ่าตัวนี้เป็นที่พักชื่อแฝดสามรีสอร์ทนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆที่พักนะครับ ที่พักแถวนี้ก็จะมีแบบวิลล่านะครับคือเป็นหลังแล้วก็มีแบบเป็นห้อง เป็นห้อง ห้องห้องนะครับ ตอนนี้เรามาเช่าแบบวิลล่านะครับ วิลล่าสองหลังก็คือ มีหลังสองพันแล้วก็หลังพันห้านะครับสองพันนอนได้แปดคน พันห้านอนได้หกคนนะครับเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปดูข้างบนกันนะครับว่า ห้อง วิลล่าเป็นแบบไหน เชิญเลยครับ ดูรกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนก่อนเข้ามาพักไม่ได้ ถ่ายไว้พอดีพักเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายตอนเช้านะครับ นี่ก็จะมีให้ ข้างล่างชั้นล่างมีสองเตียง มีแอร์มีตู้เย็นนะครับ ห้องน้ำ แล้วก็จะมีชั้นบนด้วยครับ ชั้นบน ชั้นบนมีหนึ่งที่นอนนะครับแล้วก็ มีระเบียงให้ ออกไป สูดอากาศด้านนอกได้ นะครับอันนี้คือห้องวิลล่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แฝดสามรีสอร์ท แต่ท่านใดที่มีสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงไม่แนะนำนะครับเพราะว่า สถานที่เขาไม่ให้ไม่อนุญาต ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู วิลล่าราคา สองพัน ต่อ นี่ครับอันนี้พัน อันนี้สำหรับตัวนี้เป็นราคา สองพัน นะครับก็จะต่างจาก หนึ่งพันห้าร้อย ตรงที่ ชั้นข้างบนจะมีสอง สองเตียงนะครับ แล้วก็มีระเบียงมีห้องน้ำมีอะไรเหมือนกันทุกอย่าง ครับผม แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสำหรับที่พักของทริปนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปตรงไหนต่อเดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วครับขอบคุณครับ